ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการทางกฎหมายและการยุติธรรมได้พิจารณาแล้วว่าการให้ข้อมูลชั้น สิบสี่ ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงอาจกระทบต่อหลักนิติธรรมและความเสมอภาคความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมจากมติดังกล่าวคณะกรรมการสองคณะประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกันในประเด็นจริยธรรมทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่ทำเพื่อกำหนดแนวทางใช้ผู้ที่เกี่ยวข้องทำข้อเสนอในเชิงระบบและข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเสนอต่อวุฒิสภาและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเพื่อดำเนินการพร้อมย้ำคณะกรรมาธิการสองคณะมิได้มีเจตนาในการทำลายเกียรติของวิชาชีพแพทย์แต่ธำรงไว้เพื่อความเป็นธรรมความน่าเชื่อถือของระบบยุติธรรมซึ่งเป็นพื้นฐานที่สังคมไทยควรยึดมั่นร่วมกัน พลตำรวจตรีวงศ์วริศศรีคำผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยราชการกองบินตำรวจร่วมกับอบต.เกาะหลักและชาวบ้านหนองกกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นักบินและช่างเครื่องที่เกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตกเสียชีวิตสามนายโดยนำข้าวปลาอาหารพร้อมของคาวหวานมาร่วมทำบุญพระสงฆ์จากวัดหนองพังพวยและพระจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติประจวบเหมาะรวมเก้ารูปที่มาสวดมนต์เจริญภาวนา ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทั้งคืนทำให้น้ำท่วมขังการจราจรเป็นอัมพาตในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางพลีรถเล็กไม่สามารถเข้าไปได้ทำให้ผู้ที่ทำงานในบริษัทด้านในต้องนำรถมาจอดบนถนนเส้นหลักซึ่งไม่มีน้ำท่วมขณะที่ซอยเจ็ดรถยนต์ขนาดเล็กจอดเสียอยู่หลายคันส่งผลให้บรรดาไรเดอร์ที่จะต้องเข้าไปส่งของรวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารถพ่วงไม่กล้าที่จะนำรถเข้าไปเพราะกลัวรถจะเสียล่าสุดระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วบางส่วน นายธวัชชัยจันทกิจนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างพร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองท่าช้างนำกำลังไล่ล่าคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีจอดทิ้งไว้ภายในวัดสิริการหลบหนีเข้าไปในป่าหญ้าในซอยหนองขอนห้าพยายามว่ายน้ำจะหลบหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามไปจับกุมตัวไว้ได้นำตัวขึ้นมาจากน้ำและนำตัวออกมาจากป่าประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดป้องกันการโจรกรรมรถหายสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีมารับตัวคนร้ายบอกว่าตกงานจึงเดินมาเรื่อยๆมาพบรถจักรยานยนต์จอดคากุญแจไว้จึงขับออกมาแต่ไม่รู้ทางแล้วก็ขับเข้าไปในหมู่บ้านจนมาพบคนแล้วก็รีบทิ้งรถวิ่งหนี ชุมชนสองฝั่งคลองบ้านไม้รูดชาวบ้านแห่จับปลาในลำคลองช่วงน้ำในลำคลองลดลงระดับน้ำอยู่แค่อกโดยใช้อวนล้อมทั้งสองฝั่งคลองเพื่อจะให้ได้ปลามาทำอาหารที่เหลือก็นำไปขายให้กับชาวบ้านสร้างรายได้เสริมส่วนใหญ่จะเป็นปลาใบขนุนราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทตามขนาดใหญ่เล็กของปลาโดยจะวางอวนล้อมปลาไว้ในเวลาช่วงเช้าตลอดลำคลองจะได้ถึงวันละ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงชาวบ้านไปซื้อมาทำอาหารอาทิทอดราดน้ำพริกแกงส้มและอีกหลายๆเมนู ผู้เสียหายเดินทางเข้าพบทนายณทัศพงศ์บุญเกิดหรือทนายกบเรียกร้องกรณีถูกทนายความชื่อดังในจังหวัดภูเก็ตทิ้งคดีทั้งอาญาและแพ่งที่ว่าจ้างให้ดำเนินคดีรวมถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการดำเนินงานทางกฎหมายและเรียกร้องให้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสภาทนายความเพื่อดำเนินการเอาผิดและลงโทษทางวินัยกับทนายคนดังกล่าวโดยเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วได้ติดต่อว่าจ้างให้ว่าความสองคดีคือคดีอาญาเรื่องฉ้อโกงและคดีแพ่งเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สินระหว่างตนกับภรรยารวมเป็นเงิน สองแสน บาทเสียเงินค่าทนายไปแล้ว ห้าหมื่น บาทยังต้องเสียค่าใช้จ่ายและค่าเดินทางอีกนะไม่ถ้วนแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยเมื่อตนขอเงินคืนจากทนายคนนี้กลับปฏิเสธพร้อมจะขู่ฟ้องกลับด้วยไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต